ถ้าเราจะเทียบจิตของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่าน กับจิตพวกเรานี้ จิตพวกเรานี่เหมือนยุงตีกัน เข้าใจไหมยุงชกกันยุ่งอยู่นั่น ไม่มีเวลาสงบ ยุ่งกันอยู่ตลอดเวลา ยุ่งเหมือนยุงตีกันยุงชกกัน จิตของท่านผู้บริสุทธิ์ ถ้าเราจะเทียบก็เหมือนกับน้ำนิ่ง ที่ใสสะอาดเต็มที่แล้วนิ่ง มีเพียงเป็นข้อเทียบเคียง แต่จิตนั้นมันไม่เหมือนน้ำเพราะไม่ใช่ด้านวัตถุ แต่ก่อนก็เป็นจิต สภายุงเหมือนกันกับพวกเราเนี่ย จิตของทุกคนต้องเป็นสภายุง ชกกันอยู่ต่อยกันอยู่ตลอดเวลา ไม่มีกรรมการจะมาตัดสิน ไม่มีกรรมการใดจะมาแยกออก ทันกันตรงนั้น ตลอดเวลา กรรมการเขาขึ้นเวทีเขายังมี นักมวยเขาขึ้นชกกันบนเวทีเขายังมีกรรมการแยกกรรมการ ตัดสิน แต่สภาจิต สภายุงเรานี่มัน ไม่มีใครแยกใครเพราะต่างคนต่าง อยู่บนเวทีสภายุงเหมือนกันหมด ไม่มีเวลาลงด้วย ล้มลุกคลุกคลานก็อยู่บนเวทีนั่นแหละ ไม่ทราบใครจะแยกใคร พอเวลาจะมีผู้ไปแยกก็ไม่อยากให้แยก ทำไมจึงมีผู้จะไปแยกออกก็ไม่อยากให้แยก ก็ธรรมดามวย ยุงสภายุงนี่ นั่นก็ เหมือนอย่างครูบาอาจารย์หรือธรรมะต่างๆ ที่ท่านเทศสอนเนี่ยไม่อยากฟัง พวกนี้ไม่อยากฟัง คือไม่อยากแยก พูดยังไงไม่อยากแยก มันตะลุมบอลกันอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน หลับตื่นลืมตาอะไรก็ตาม ยุ่งขนาดไหนจน ขนาดน้ำตาก็ร่วงไปด้วยมันก็ยังพันอย่างนั้นไม่ยอมให้ใครแยก คือไม่ยอมเทียบอรรถเทียบธรรมไม่ยอมเทียบเหตุเทียบผลความผิดถูกดีชั่วผลเป็นมายังไงไงมั่งจึงได้มาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันไม่ยอมไปคิดไปอ่านและไม่ยอมฟังใคร นอกจาก ชุลมุนอยู่กับความยุ่งของตัวเองความเดือดร้อนวุ่นวายของตัวเองซึ่งเกิดอยู่ภายในใจโดยเฉพาะ เราไม่ชอบให้ใครยุ่งไม่ชอบให้ใครไปแยก ผู้แยกก็ได้แก่พระพุทธเจ้า หรือครูอาจารย์พระสงฆ์สาวกอรหันต์ แยกออกด้วยเหตุด้วยผลด้วยอรรถด้วยธรรม แต่จิตไม่ชอบ ธรรมดาจิต สภายุงนี้มันไม่ค่อยชอบเหตุชอบผล มันเป็นอย่างนั้น มันจึงหาความสุขไม่เจอ เมื่อมันยุ่งกันอยู่ตราบใดความสุขก็ไม่มี ทางที่จะเกิดขึ้นอยู่ตราบนั้น กี่ปีกี่เดือนก็ตาม มันก็เป็นสภาพที่มันเคยเป็น ยุ่งกันอยู่ตลอดเวลา อารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ทำให้ คล้อยตามมันเชื่อมันไปทุกอย่าง เพราะมีเหตุผลเป็นเครื่องทดสอบกัน พอที่แยกจะแยกพอที่จะฝืนกันมั่ง ถ้าผู้ใด สนใจในอรรถธรรมแล้วก็มีทางฝืน อย่างพวกเราทั้งหลายก็คือปฏิบัติกันนี้ ตามธรรมดาการปฏิบัติการฝึกหัดดัดแปลงคือการฝึกทรมานจิตใจหรือกดขี่บังคับจิตแม้มันคิดไปในที่ต่างๆก็ต้องเป็นการฝืน เป็นความลำบากเราเรียกว่างานอันหนึ่งเราก็ฝืนเราก็ทำ แม้จะมีความลำบากลำบนเพียงไรเราก็ทำนี่ ผู้ อบรมธรรมะ ย่อมเป็นผู้หนักทางเหตุผล เหตุผลว่าอย่างไรก็ต้องพยายามตามนั้นแม้จะยากลำบากก็ทน เพราะเชื่อเหตุเชื่อผลได้แต่เชื่อธรรม ผู้ไม่เชื่อธรรมก็คือผู้ไม่เชื่อเหตุเชื่อผล เอาตามความชอบใจของตน แล้วก็ ความชอบใจนั่นแหละมันพาลงเหวลงบ่อ ให้จมไปเรื่อยๆหาทางฟื้นตัวเองไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมเห็นโทษ จึงเป็นความลำบากสำหรับโลกที่จะเจอความสุขความสบาย มีมากอย่างไรก็มาก่อให้ก่อเกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อกันมากอย่างนั้น มนุษย์เรามีมากมันต่างจากสัตว์ที่มีจำนวนมาก เพราะมนุษย์เราฉลาด แต่ฉลาดเพื่อการปลดเปลื้องทุกข์ ฉลาด ในการเห็นอกเห็นใจกันเทียบเคียงเหตุผลโลกก็มีความสะดวกสบายแต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้น จะมีมากอย่างไรก็ตามก็จะยกเราให้มันเป็นหนึ่งเสมอ การเข้าตัวนี้เป็นที่หนึ่ง เมื่อการเข้าตัวมีมากการเห็นคุณค่าคนอื่นก็มีน้อย นอกจากจะเห็นคุณค่าตัวเอง เท่านั้นทั้งๆที่อาศัยเพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกัน คุณค่าทั้งหมดก็มาเข้าตัวเองเสียทั้งหมด นี่เรื่องของมนุษย์ที่เกิดความเดือดร้อนอยู่ทุกวันหรือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เพราะเหตุนี้เองก็รวมแล้วก็เรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องอื่นใด ฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมะ จึงต้องแยกที่นี่ ถ้าเป็นมวยก็แยกละที่นี่สมมติว่าเป็นสภายุง เราก็พยายามแยกจิตของเรา เฉพาะอย่างยิ่งระหว่างขันธ์กับจิต ที่มีเกิดความทุกข์ความลำบากในที่จุดใดตรงใด แต่ก่อนที่เราไม่เคยพินิจพิจารณาก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นภายในจิตเพราะสิ่งนั้นผิดปกติไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น แม้เป็นขึ้นมาแล้วก็อยากให้หายความอยากทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของ ตัณหา คือความบกพร่องมันหิวมันโหยมันอยากตลอดเวลา แต่อยากในทางที่ผิดอยากเพียงไรก็มากเพียงไรก็ยิ่งเป็นการเพิ่มความหิวขึ้นมาผลที่เกิดขึ้นจาก ความหิวก็คือความทุกข์ ผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่ปรารถนาอย่างนั้นโดยปราศจากเหตุผล ควรจะแก้ไขดัดแปลงยังไงด้วยหยุดด้วยยาหรือด้วยอรรถด้วยธรรมเราก็พิจารณาไปตามเหตุตามผลนั้น ควรจะฉีดยาก็ฉีดควรจะรับทานยาก็รับทานควรจะยังไงก็ทำไป แต่ระวัง ทางปราจิตใจของเราไม่ไปยุ่ง จนเกินเหตุเกินผลจนกลายเป็นโรคชนิดหนึ่งขึ้นมาภายในจิตใจยิ่งเป็นของที่หนักมากหรือเป็นความทุกข์มากยิ่งกว่าโรคทางกายเกิดขึ้น เพราะทุกข์ทางใจเป็นทุกข์หนัก ทุกข์ทางใจนี่เกิดเพราะอำนาจของกิเลส ทุกข์ทางร่างกายเป็นเพราะความแปรปรวนของธาตุผิดปกติของธาตุมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่ทุกข์ทางใจนี้ ร้อยทั้งร้อยมันเกิดขึ้นเพราะอำนาจของกิเลสทั้งนั้น เราผู้ปฏิบัติธรรม จึงต้องใช้เหตุผล อันใดเจ็บขึ้นที่ตรงไหนก็พิจารณาแก้ไขไปตามเรื่อง แต่ให้ทราบว่านั่นคือเป็นอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสมบัติของเรา ที่เราได้อาศัยเขา แต่เราไม่ถือว่านั่นเป็นเรา มีทางแยกกัน จะเป็นขึ้นมากน้อยก็ปฏิบัติกันตามเรื่อง แก้ไขกันไปตามความสามารถที่จะเป็นไปได้แต่พยายามรักษาใจอย่าให้กำเริบ ไปยึดไปถือไปวุ่นวายกับเขา มันจะเป็นทุกข์สองชั้นคือทุกข์ทางกายอันหนึ่ง แล้วก็ทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเพราะทุกข์ทางกายเป็นเหตุนั่น แล้วก็เพิ่มทุกข์ขึ้นเป็นสองทุกข์ก็ยิ่งเป็นหนัก ผู้ปฏิบัติธรรมะจึง ใคร่ควรอย่างนี้ไม่เหมือนทั่วๆไปที่ไม่เคยสนใจกับธรรมะเลย แล้วทีนี้ความทุกข์ก็ต่างกัน ผู้ปฏิบัติธรรมะมีพอมีทาง หลีก มีทางแยกแยะตัวเองถึงจะเป็นมาก ก็แบ่งหนักแบ่งเบาตัวพอได้ ไม่ได้ยก กันทั้งหมด ไม่ได้แบกกันทั้งหมดนี่ผิดกันที่ตรงนี้ ท่านสอนธรรมท่านสอนโดยถูกต้องผู้ปฏิบัติธรรมจึงปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมการปฏิบัติก็ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ที่มันสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่กับใจของเราตลอดเวลานี่แหละจะปฏิบัติที่ไหน เมื่อปฏิบัติตอนส่วนนี้ถูกส่วนอื่นก็ถูกเรื่องภายนอกเกี่ยวกับ ใครๆสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตาม มันห่างจากตัวของเราอยู่มากไม่เหมือนกับระหว่างขันธ์กับจิตซึ่งติดแนบอยู่กับเรา และถือคำว่าสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเรา มันติดกันอย่างสนิทแยกไม่ออกตามธรรมดาแล้วมันแยกไม่ออกเพราะไม่แยก ไม่พยายามจะแยกเพราะไม่เข้าใจ นี่เมื่อเราได้เข้าใจในอรรถในธรรมแล้วเราก็พยายามแยกพยายามพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมัน ตามสัดตามส่วนที่มันเป็นขึ้นมากน้อยแม้มันปกติไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ทราบว่าธาตุขันธ์นี่มันปกติตามเรื่องของมันเวลาแสดงความแปรปรวนขึ้นมา ในลักษณะต่างๆก็ทราบว่าธาตุขันธ์นี่มันแปรปรวนของมัน แต่ใจอย่าให้แปรปรวนไปตามมันเพราะใจไม่มีโรคชนิดนั้น อย่าหาเรื่องโรคคืออารมณ์ที่เกี่ยวกับ ร่างกายแปรปรวนนั้นเข้ามาแทรกสิงตัวเองนี่มาเสียดแทงตัวเองให้เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาเป็นโรคภายในใจ เนี่ยเรียกว่าเรียนเรื่องตัวเอง ปฏิบัติต่อตัวเองปฏิบัติอย่างนี้ ถูกต้องตามหลักธรรม เราก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย มีความสม่ำเสมออยู่ภายในจิต เรื่องความตายนั้นมอบให้ธาตุให้ขันธ์ไปเสีย เรื่องความเป็นอยู่ของขันธ์ก็มอบให้เขาเป็นอยู่ธรรมดา เป็นอยู่เพื่อจะไป มีความแปรสภาพตามหลักธรรมชาติของเขาอยู่ ไม่มีว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนแปรอย่างนั้นผมเมื่อแปรไปมาก มันก็แสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็น เราทราบไหมทุกระยะ จึงเรียกว่าเรียนกรรมฐาน ทำงาน กรรมะแปลว่าการกระทำฐานะคือที่นี่ ทำงานในภายในกายในใจของเรานี้ งานนี้เป็นงานใหญ่โตมาก การรู้ภพรู้ชาติรู้กิเลสตัณหาอาสวะจะต้องรู้ที่จิต จะต้องรู้ที่งานเนี่ย คือกรรมฐานสนเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ เป็นต้น จิตมันยึดถือสิ่งเหล่านี้ผมมันก็ว่าเป็นตนเสียอันเส้นดำๆยาวๆหรือขาวๆยาวๆมันก็ว่าเป็นตนเสีย อะไรมีอยู่ในนี้ถือว่าเป็นตนทั้งหมด ผมก็ว่าเป็นตน ขนเล็บฟันก็ว่าเป็นตนเนื้อหนังก็ว่าเป็นตนกระดูกก็ว่าเป็นตนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสกปรกโสมมขนาดไหนเต็มอยู่ภายในร่างกายก็ว่าเป็นตนไปเสีย เพราะฉะนั้นตนของเราจึงเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสมม เมื่อสิ่งสกปรกโสมมมาเป็นตัวของเรา แล้วเราจะหาความสะอาดภายในจิตใจได้อย่างไร เพื่อความสะอาดภายในจิตใจจึงต้องอาศัยสิ่งที่สกปรกโสมมเหล่านี้เป็น ปุ๋ยคือพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญา ให้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจนไปโดยลำดับนี่กองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตาต่างหากไม่ใช่ เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นเป็นแต่เพียงว่าอาศัยกันชั่วระยะกาลเท่านั้นพอถึงการผ่านไปของเขา นี่เรียกว่าเรียนเรียกว่าชำระ ตัวเอง แต่สิ่งเหล่านี้เขาก็อยู่ตามสภาพ จิตใจของเราก็ร่มเย็นเมื่อพิจารณาการพิจารณาส่วนร่างกายอย่างนี้อยู่โดยสม่ำเสมอ จิตของเราก็เป็นวิหารธรรมประการหนึ่งคือมีความเย็นมีความสบาย ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่เดือดร้อนวุ่นวาย จิตใจก็มีความสงบร่มเย็นเพราะอาศัยการพิจารณาส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งเป็นปัจจุบัน ธรรม เราเริ่มร่มเย็น เวลาท่านบวชพระ ทำไมไม่ว่าอุปัชฌาย์ใดก็ตาม แม้จะมีความสนใจกับกรรมฐานเพียงไรก็ตามกฎข้อบังคับ ที่เป็นหลักตายตัวของพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงสอนไว้ ในขณะที่บวชพระบวชเณรต้องสอนกรรมฐานห้าให้ ถึงระยะที่จะสอนกรรมฐานแล้วก็ต้องสอน เกสาโลมานาคารันตาตะโจ ตะโจรันตานาคาโลมาเกสาสอนอนุโลมพิจารณาแบบอนุโลมพิจารณาปฏิโลม ถอยไปถอยมาเพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญให้เกิดความเข้าใจอันถูกต้อง ละเอียดละออเข้าไปโดยลำดับลำดับนี่ อุปัชฌาย์ใดก็ตาม เวลาบวชกุลบุตร ต้องได้สอนกรรมฐาน เพราะนี่เป็นเครื่องมือ ที่จะ ถือเป็นหลักสำคัญในการถอดถอนกิเลสตัณหาอาสวะอุปาทานทั้งหลายออกได้ ต้องสอนนี้ท่านว่าตจะปัญจกกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า ท่านจึงข้อว่าเป็นต้น กายสกุลกายทั้งหมดรวมอยู่ในนี้ ท่านจึงสอนให้พิจารณา ผู้พิจารณาอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอก็ไม่ตื่นเต้น ไม่เห่อเหิมรู้ตามความจริงทั้งข้างนอกข้างในเพราะเป็นสภาพเหมือนเหมือนกัน กลัวผีกลัวป่าจะกลัวที่ไหน ผีที่ไหนมันมีนอกจาก ความคิดความปรุงของจิตมันหลอกตัวเอง ผีกับผีเนี่ยป่าช้าอยู่ในนี้ ร่างกายของเรามันบรรจุอะไรเข้าไปไว้ไม่มีกี่ซากกี่ศพ สัตว์กี่ประเภทมันเข้าไปบรรจุไว้ในป่าช้าผีดิบอันนี้ รู้อันนี้แล้วจะไปตื่นเต้นหลง ไหลไปอะไรกับป่าช้าที่ไหนอีก ออกจากนี้ก็เดินเข้าไปเตาไฟ เตาไฟมันเป็นที่เผาอะไรมั่งแล้วก็ดูสิครัวไฟเรานั้นเราไม่เห็นกลัว ซากผีภายนอกตัวซากกบซากเขียดซากปูซากปลาอะไรมันเต็มอยู่ในครัว หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่เห็นกลัวเอาเข้ามาบรรจุไว้ในที่นี่ฝังกันไว้ในที่นี่ก็ไม่เห็นกลัว นี่ก็เพราะความเข้าใจของเรามัน ค่อยเขวไปต่างๆที่จะให้เกิดเป็นภัยแก่ตนเองเองกลัวผีความกลัวมันก็เป็นภัยอันหนึ่ง เป็นเครื่องบีบคั้นจิตใจให้รับความลำบากลำบนเมื่อเราพิจารณาให้เห็นตามความจริงนี้แล้ว มันก็ไม่กลัว ยิ่งได้คติอันดีด้วย พิจารณาเนี่ยเยี่ยมป่าช้าทุกวันทุกวันมีในนี้ป่าช้า พิจารณาจนเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนเรื่องอุปทานมันจะอย่างลงลึกขนาดไหนก็ตามเถอะถ้าลงปัญญาได้พิจารณาส่วนร่างกายนี้ให้เห็นตามความจริงโดยสม่ำเสมอพิจารณาแล้วพิจารณาเล่ามันจะเกิดความชำนิชำนาญเกิดความคล่องแคล่วแกล้วกล้า ขึ้นมาโดยลำดับลำดับแล้วอุปทานก็จะค่อยหมดไปหมดไป คำว่าอุปทานคือจิตไปเที่ยวยึดนั้นยึดนี้ไม่เป็นตัวของตัว แปลว่าอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเที่ยวอาศัยอยู่ในนั้นอาศัยนั้น ตัวเองไม่มีอำนาจตัวเองไม่มีวาสนาตัวเองไม่มีหลักมีเกณฑ์ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอำนาจวาสนามาเป็นตัวของตัว แล้วมันก็เดือดร้อนเพราะมันผิดเมื่อพิจารณาแยกแยะสิ่งนั้นเห็นตามเป็นความจริงแล้วเราก็มาทรงตัวของเราได้ไม่ต้องไปอาศัยพึ่งพิงกับเขา เราก็เป็นตัวของเราขึ้นมา ภายในใจใจก็สงบร่มเย็น นี่ท่านสอนกรรมฐานท่านสอนอย่างนี้ให้พิจารณาอย่างนี้ พิจารณามากเพียงไรจิตยิ่งมีความกระจ่างแจ้งไปโดยลำดับ ทะลุปุโปร่งไปทั้งภายนอกภายใน เป็นความสง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญอยู่ภายในจิตใจ เวลามันชำนาญจริงๆมีตามความจริง ร่างกายของเรานี่พอกำหนดปั๊บเท่านั้นมันจะทะลุไปทันทีทันใด ไม่ว่าจะร่างกายของสัตว์ของบุคคลภายนอก หรือไม่ว่าจะร่างอันไหน เมื่อการพิจารณาของเรามีความชำนิชำนาญแล้วมันจะพุ่งทะลุไปทะลุไปอย่างรวดเร็ว เหลือได้อย่างใจ มองเห็นสัตว์เห็นบุคคลนี้มันจะไม่มองเห็นธรรมดาของสัตว์ของบุคคลที่เป็นอยู่นั่นเลย มันจะมองเห็นแบบกรรมฐานแบบที่ตนได้เคยพิจารณาแล้วอย่างไรนั่นแหละประจักษ์ภายในจิตใจ พอกำหนดปั๊บอย่างนี้มันจะวิ่งเข้าถึงจุด ที่ตนเคยพิจารณาอย่างไร แล้วเห็นชัดเจนอย่างนั้นภายใน ใจของตนเองอย่างรวดเร็ว นี่คือความชำนาญ เราเขียนหนังสือทีแรกเขียนแล้วลบลบแล้วเขียนไม่เป็นตนเป็นตัวเราเพิ่งหัดนี่ อ่านแล้วลืมลืมแล้วอ่านเขียนแล้วลืมลืมแล้วเขียนอยู่นั่นไม่เป็นตนเป็นตัวเขียนไปเขียนมาก็เริ่มเป็นตนเป็นตัวอ่านก็ออกเขียนได้ไปโดยลำดับต่อไปหลับตาเขียนก็ได้ เพราะความชำนาญแต่เวลาจะอ่านต้องลืมตา มันติดกันที่ตรงนี้เท่านั้น ชำนาญขนาดไหนก็ตามการอ่านหนังสือต้องลืมตาไม่ลืมตาไม่เห็น ผิดกับการเขียน การพิจารณาทางด้านปัญญาในส่วนต่างๆ ที่ท่านเรียกว่ากรรมฐานนี้ หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น พิจารณา เพราะปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นต่างหาก นี่ท่านเรียกว่ากรรมฐานงานหรือโลกหรือสงสารหรือภพหรือชาติหรือกิเลสตัณหา หรือโดยการพิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นกรรมฐานมีกรรมฐานห้าเป็นต้นจึงเป็นความจำเป็น เวลาพระท่านบวชต้องได้อาศัยกรรมฐานนี้เป็นอาวุธสำคัญฟาดฟัน กิเลสตัณหาอาสวะความยึดมั่นถือมั่นสำคัญว่าสวยว่างามว่าเป็นนิจจังคือความเที่ยงถาวร เป็นสุขเป็นอัตตาทำลาย กองสมมุติเหล่านี้มันแตกกระจายไปจากจิตใจ จิตใจจะได้เข้ามาเป็นตัวของตัวเพราะเห็นถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่ไปยึดสิ่งนั้นซึ่งเป็นของปลอมว่าเป็นตัวขึ้นมาแล้วกับตัวก็เลยกลายไปเป็นผู้ปลอมเช่นเดียวกับสิ่งนั้นไปเสีย หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้นี่ท่านสอนนี้สอนเพื่อให้ได้หลักได้เกณฑ์ รู้ตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นแล้วจิตก็มาเป็นตัวของตัวขึ้นโดยลำดับลำดับ แล้วก็เย็น ผู้ปฏิบัติธรรมแบบนี้เย็นอยู่ไหนก็เย็น สติปัญญาผลิตขึ้นทุกวัน รู้เท่าทันอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ต่างตาหูจมูกลิ้นกาย แม้อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็ทันถ้าสติปัญญาอยู่กับตัวแล้วทันเท่านั้น แต่ก่อนนั้นไม่ทัน คิดจน ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟมันก็ยังไม่ทราบว่า อะไรผิดขึ้นมันขึ้นมา เพราะมัน สติไม่ทันปัญญาไม่มีหรือปัญญาไม่ทัน พอเราผิดขึ้นมาสติก็มีสติก็แก่กล้าปัญญาก็สามารถทีนี้อะไรมาสัมผัส ภายในตาหูจมูกลิ้นกายหรือปรุงขึ้นภายในจิตใจจึงเป็นเหมือนกับว่าปลุกสติปัญญาขึ้นทันทีทันใดในขณะที่สัมผัสนั่นแหละคือขณะที่ปลุกสติปัญญาขึ้นมาพร้อม ให้รู้เท่าทันและพิจารณากัน อย่างรวดเร็วแล้วปล่อยวางได้อย่างทันอกทันใจ นี่คือความคล่องแคล่วของสติปัญญาที่พิจารณามา เป็นสติปัญญาที่เกรียงไกรมาก สติปัญญานี้เป็น เครื่องมือที่สังหาร ฝ่ายกิเลสมันก่อขึ้นมาตั้งขึ้นมา เป็นภพเป็นชาติ ออกแม่แพร่ลูกแพร่หลาน ขึ้นภายในจิตใจของเราตั้งบ้านตั้งเรือนอยู่ที่นี่ ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี่ เวลาเราเรียนอรรถเรียนธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็ ตั้งกองทัพขึ้นมา เป็นเครื่องต้านทานเป็นเครื่องรบฟันหันแหลกกันลงไปลงไป จนกระทั่งกองทัพกิเลสไม่ว่าลูกว่าหลานไม่ว่าปู่ย่าตายายของมัน ทำลายลงไปจนหมด ไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจ ภพชาติมันหมดไปเอง ความสุขไม่ต้องไปต้องเรียกหาที่ไหน เมื่อกิเลสตัวก่อเหตุให้เกิดความทุกข์ความทรมาน มันสลายตัวลงไปมากน้อยความสุขก็เปิดขึ้นมากิเลสสลายตัวไปหมดความสุขก็เต็มตัวภายในจิตเพราะจิตนั้นไม่มีความสุขเพราะกิเลส มาแย่งเอาไปกินหมด ขนทุกข์มาให้เรา นี่พอฆ่ากิเลสลงไป จนกระทั่งกิเลสตายหมดแล้วความสุขก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มภูมิท่านเรียกว่าปรมังสุขขัง อะไรปรมังสุขขังก็คือจิตนี่เป็นสุขอย่างยิ่งอย่างยอดอย่างเยี่ยมไม่มีอะไรจะสุขยิ่งกว่าจิตเด่นในโลกนี้คือเด่นจิตเป็นสุขเพราะความบริสุทธิ์ของตน เพราะไม่มีอะไรมาแบ่งสรรปันส่วนเอาไป เป็นธรรมล้วนๆธรรมโมปฏิโปก็หมายถึง คือความสว่างไสว แห่งธรรมก็หมายถึงจิต ที่พ้นแล้วจาก สิ่งกดถ่วงหรือปกปิดกำบังทั้งหลายเป็นธรรมชาติที่สว่างเต็มตัวภายในตัวเองนะ สมธรรมโมปฏิโป หมายถึงอะไรเป็นธรรมก็หมายถึงจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นธรรมทั้งแท่ง ไม่มีอย่างอื่นเป็นที่หมาย อันนี้รู้อยู่กับตัว จิตประเภทนี้แหละจิต ที่กล่าวในเบื้องต้นว่าถ้าเป็นน้ำก็นิ่ง ใสสะอาด รสชาติก็ กลมกล่อมจืดสนิท ไม่มีที่ต้องติหมดทางต้องติ ไม่ได้เป็นสภายุงอีก ไล่มันออกสภายุง ภายในจิตใจ ให้เป็นน้ำนิ่ง สงบ รู้อยู่อย่างนั้น อยู่ไหนก็รู้ อยู่ไหนก็สว่างไสว เนี่ยที่เคยพูดว่าถ้าว่าเป็นด้านวัตถุแล้วยกออกไป แข่งกับโลกลองดูสิ โลกไหนในสามโลกธาตุนี้ จะมาแย่งชัยชนะไปได้ไม่มีแพ้กันอย่างราบ กราบว่าอย่างสนิท เพราะ ตาเห็นได้ชัดว่าอ๋อธรรมแท้เป็นอย่างนี้อ้าว หูก็ได้ฟังชัดว่าธรรมท่านประกาศคุณภาพแห่งความจริงออกมาอย่างนี้อย่างนี้พร้อมกับตาก็เห็น ธรรมมันอัศจรรย์นั้นด้วยหูก็ได้ยินธรรมแสดงกังวานออกมาด้วย ว่าอย่างไง แล้วใครซึ่งต้องการความสุขความเจริญต้องการของดีวิเศษอยู่แล้วจะปฏิเสธได้ไม่มีในโลกนี้ไม่มี แต่นี้ทำไม่เป็นอย่างนั้น ประกาศอย่างนั้นแสดงตัวอย่างนั้นไม่ได้โลกไม่อาจมองเห็นได้โลกไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องกำดำกำขาวไป เช่นเดียวกับเรากับท่านทั่วโลกทั่วสงสารจะตำหนิก็ตำหนิไม่ลง ใครต้องการความสุขความวิเศษวิโสด้วยกันแต่เมื่อวิสัยไม่สามารถ อาจรู้อาจเห็นได้มันก็จำเป็นต้องงมไปเป็นธรรมดาเนี่ย แต่เมื่อเราปฏิบัติไปแล้วมันก็ทราบอยู่กับตัว ใครไม่รู้ก็รู้อยู่กับตัวโดยเฉพาะ ประกาศให้คนอื่นเห็นแสดงคนอื่นเห็นไม่ได้ แต่ก็แสดงอยู่กับตัวตลอดเวลาอากาลิโก เนี่ยท่านว่าธรรมแท้ อยู่กับหัวใจเรานี่แหละอยู่กับผู้รู้นี้ ไม่อยู่ที่ไหนให้กำหนดลงไปในจุดนี้อันใดที่มาเกี่ยวข้องพัวพันกับธรรมชาตินี้ ซึ่งทำให้มัวหมองไปให้พยายามแก้ไข พยายามปัดเป่า แยกแยะกันด้วยสติปัญญา นี่แหละธรรมสาระคือใจนี่แหละเป็นสาระ ยอดแห่งความสาระคือใจ ยอดแห่งความไว้วางใจก็คือใจที่สิ้น สิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายแล้ว เนี่ยศาสนาท่านสอนลงทั้งหมดรวมลงที่นี่ ใจนี่แหละคือภาชนะอย่างเอกเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรมไม่มี ภาชนะใดที่จะเหมาะสมกับธรรมอย่างยิ่งยิ่งกว่าใจ มโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจนะลงที่นี่ธรรมก็มาแล้วที่ใจ ที่อื่นไม่แล้วถ้าไม่ลงที่ใจแล้วไม่แล้ว ถ้ามารู้ที่ใจเห็นที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจแล้วบริสุทธิ์ที่ใจแล้วหมด คำที่จะพูดต่อไปจึงมายุติ ปัญหาทั้งหมดที่ใจ วันนี้แสดงเป็นตอนนี้พอสมควร